ตอนนี้แพทอยู่ที่ Costco มาถูกใจเสื้อตัวนี้ นี่สไตล์อย่างนี้ แต่มันหน้าทางมันน่าจะอุ่นดีนะ ยี่ห้อ Spider สี่สิบเก้าเหรียญเก้าเก้า แต่แพทชอบ มันมีหลายสี มีสีดำ สีฟ้า แพทชอบสีเนี้ย สีสีแก่ไปไหม ความชอบมันเนาะ ใส่เนี่ย นี่ยี่ห้อ Spider ถูกนะ ถ้าซื้อในเว็บไซต์มันตัวสองร้อยเหรียญเลยนะ แต่ซื้อ Costco สี่สิบเก้าอ่ะ แต่ถ้าซื้อที่เว็บไซต์ที่บริษัทมันจริงๆอ่ะ สองร้อยกว่าเหรียญอ่ะ เสื้อยี่ห้อเนี้ย เสื้อยี่ห้อนี้แพงมาก เดี๋ยวจะขอถอยสักหนึ่งตัว <laughs> สวยไหมเพื่อนๆ ยี่ห้อ Spider สวยมาก ได้แล้วหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวก็เป็นของ Adidas สิบเก้าเหรียญเก้าเก้า ถูกมาก เป็นเสื้อยัง เป็นเสื้อเด็กวัยรุ่นนะนะ แต่แพทใส่ได้ แพทใส่ไซส์ ไซส์นี้ไซส์ L แพทก็ใส่ได้ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ L ก็ใส่ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ ตัวมันใหญ่นะ เด็กที่นี่ตัวใหญ่ เราก็เลยใส่เสื้อผ้าเด็กได้ <laughs> แถมประหยัดเงินด้วย พวกกางเกงก็มี เนี่ย นี่กางเกงก็มี ของ Adidas ฝั่งนู้นก็มีกางเกง สิบสี่เหรียญ Costco ขายดีนะ ขายถูกนะ นี่ของ Adidas นี่สิบสี่เหรียญ ถูก สวยด้วย เยอะแยะมากมายเลย ของรีวายก็มี นี่เสื้อผ้าเด็กรีวาย เป็นเสื้อแบบอุ่นๆอ่ะ เขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะ สเวตเชิ้ตเหรอ มี hood ด้วยเออเนี่ย มี hood ข้างหลังก็เป็น hood มี hood น่ารักนะ ของรีวาย ซี เค ก็มีนี่ นี่ Calvin Klein ยี่ห้อมากมาย เสื้อผ้ามียี่ห้อทั้งนั้นเลยนะ จาก Costco แต่เขาก็ขายราคาครึ่งต่อครึ่งจากร้าน Boots อะจากข้างนอกอะเพราะว่าเป็นของ Costco ไง เราเป็นสมาชิกที่นี่เราก็ได้มีประโยชน์ <laughs> คุ้มค่าคุ้มราคากับสมาชิก Costco สองตัวแล้วทีนี้ก็ซื้อวิตามินของใช้ในบ้านแล้วทีนี้สิบสามเหรียญเก้าเก้าซื้อวิตามินนี่สิบสามเหรียญเก้าเก้า fish oil แบบนี้แพ็คคู่ เป็นแพ็คคู่ อ่ากระปุกละกี่เม็ดเนี่ยสองร้อยเม็ดสองกระปุกก็สี่ร้อยเม็ดสี่ร้อยเม็ดสิบสามเหรียญเก้าเก้านี่ราคานี้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มาตามดูแพทว่าแพทจะซื้ออะไรแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่วันนี้ ไป จะไม่ได้ถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะ เอาถ่ายเฉพาะของที่แพทจะซื้อนะจ๊ะเพื่อนๆ ว่าแพทจะซื้ออะไรบ้างแพทก็จะถ่ายให้ดูจัดให้สามีหน่อยสิ lunch Original แม่นี่ สามีนี่ชอบมาก แล้วจะกินหมดไหมเนี่ยกระปุกใหญ่ซะขนาดนี้ นี่ dressing ก็เก้าเหรียญเก้าเก้า จัดไปให้สามี กินให้สะใจไปเลยสามี ชอบมาก นี่ก็นี่แหละ The Original นี่แหละ Ranch นี่ นี่ ถูกใจเขาละ นี่เก้าเหรียญ เขาชอบมาก <laughs> น้อยใจเมียไม่ซื้อไปให้ สั่งให้ซื้อแล้วไม่ซื้อให้ น้อยใจ ฉันจัดกระปุกใหญ่ให้คุณสามีนะคะ จัดไปนะคะที่รัก I love you นะจ๊ะ ต่อไปก็ต่อด้วย pot sticker Chicken pot sticker นะจ๊ะ สามปอนด์ถุงละสามปอนด์แปดเหรียญเก้าเก้า แบบนี้อร่อย แบบแพนด้านี้แป้งหนามากไม่อร่อยไส้น้อยแป้งหนา อันนี้อันนี้แป้งบางไส้เยอะอร่อย นี่ยี่ห้อนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เอาถอยไปสองสองแพ็ค จัดไปสองแพ็ค แพ็คละแปดเก้าเก้า เป็น chicken pot sticker เป็นอะไรออร์แกนิกด้วยเหรอ นี่ แจ่มจริงๆ แจ่มจริงๆปะไปกันต่อ วันนี้หลังปีใหม่คอสโก้ไม่มีคนเงียบสบายช็อปสบายใจ ได้กี่อย่างอะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้จะหมดแค่นี้ก็ร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยสิบหกเหรียญเก้าเก้ากระดาษเช็ดตูด <laughs> นั่นเอง <laughs> ขออภัยในความไม่สุภาพสิบหกเหรียญเก้าเก้าแพ็คใหญ่อย่างนี้เลยนะเนี่ยสามสิบโลสามสิบโลนี่
โลละสี่สิบ
โลละร้อยอันหนึ่งก็สี่ร้อยยี่สิบห้าแผ่นสามสิบโลสามสิบไอ้นี่สามสิบชิ้นสิบหกเหรียญเก้าเก้าจัดไป
กระดาษเช็ดหน้า
สิบสองเหรียญสิบสองเหรียญนี่ได้กี่อันสิบสองเหรียญนี่ได้สิบอันสิบกล่องสิบสองเหรียญได้สิบกล่องเนี่ยกล่องใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะกล่องหนึ่งมีกี่สองพันเลยอ่ะสองพันสามร้อยชิ้นเนี่ยสองพันสองพันสามร้อยทิชชู่กล่องหนึ่งมีสองพันเลยเหรอเอาไปสิบสองเหรียญเก้าเก้าประมาณนั้นแหละจ้ะจัดไปหนึ่งกล่องยาล้างจานเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเจ็ดสิบเก้าเซนก็ต้องดูแบบว่าไม่ได้ใช้กับเครื่องมันจะมีบอกใช้กับเครื่องไม่ได้ใช้กับเครื่องเราก็ต้องอ่านดู Do not add the เอาตรงไหนล่ะ อ่านตรงไหนล่ะทีนี้ นี่ not for use in the dishwasher นี่ ประมาณนี้ นี่แหละ คือนี่ใช้กับมือ อันนี้ใช้มือ ไม่ได้ใช้เครื่อง ยี่ห้อนี้ใช้ดีนะ เจ็ดเหรียญ ฟองเยอะดี เจ็ดเหรียญ เจ็ดสิบเก้าเซนต์ฟองเยอะมากชอบใช้ เพราะที่ที่บ้านใช้ล้างล้างจานด้วยมือไม่ได้ใช้เครื่อง ไม่เคยใช้เครื่องล้างจานเลย เอาต่อ น้ำยาซักผ้าด้วยสีเหลืองๆนู่นอยู่ตรงนู้นเหรียญเก้าสิบเก้า สิบเหรียญเก้าสิบเก้าก็ โอ้ย ใหญ่มากเขาบอกถังหนึ่งอ่ะยกยกไม่ขึ้นอ่ะอึ๊บยกให้ดู กี่อ่ะ กี่ลิตรเนี่ยเจ็ด เจ็ดลิตรกว่าจะดูตรงนี้นะเจ็ดลิตรกว่า นี่ น้ำหนักก็ประมาณนี้แหละ ยี่ห้อนี้ใช้ดี ชัดใช้ประจำหอมซักผ้าสะอาดสะอาดกลิ่นหอม แบบว่าไปทำงานในครัวมานะกลิ่นเสื้อผ้านี่เหม็นสาบเหม็นมาก อันนี้เอาอยู่เลยไม่มีกลิ่นเลยซักออกมานี่หอมไม่มีกลิ่น บางยี่ห้อนี้ซักแล้ว เสื้อผ้ายังเหม็นอยู่เลย แต่ยี่ห้อนี้สุดยอดโฆษณาให้ สิบเหรียญเก้าเก้า ใช้ได้นาน ใช้ได้เกือบเดือนนู่นแหละเนี่ย ซื้อทีก็ใช้ได้นาน Napkin อันนี้มั้งยี่ห้อ napkin มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว ยี่ห้ออื่นไม่มีแล้วที่มองหาไม่มีแล้ว อ่า napkin เก้าเหรียญเก้าเก้า สิบแพ็ค สองพันห้าร้อย napkin total ทั้งหมดนี้ละมั้งสองพันห้าร้อยนี่ โออยู่นะนี่ นี่แหละ ที่นี่ปากเช็ดปากก็ napkin นะ กระดาษเช็ดก้นก็เป็นโลโล <laughs> เป็นไอ้นี่แยกกัน กระดาษเช็ดมือเช็ดปากเช็ดหน้าเช็ดตาแยกกันหมด ไม่ใช้รวมกัน เรามามา แพทมา ที่นี่ใหม่ๆก็ <laughs> รวมกันทุกอย่างอะ แต่นี่เขาแยกกันสามีบอกว่า แยก เราไม่เคยมาเมืองนอกเนาะเพิ่งจะมา เรียนรู้ไปเรียนรู้ไปวัฒนธรรม เรียนรู้วัฒนธรรมไป ไปต่อ กระดาษ paper towel ซื้อไปเลย สามีบอกว่ายังไม่หมดยังเยอะอยู่ก็ ไม่เป็นไรซื้อไว้ไม่เสียหายมาแล้วก็ กี่เหรียญกี่บาทเนี่ย ไม่มีราคาบอกเลย มองไม่เห็นราคา งั้นก็บอกราคาเพื่อนๆไม่ได้ แต่ก็คงไม่แพงหรอกประมาณสิบกว่าเหรียญเนี่ยเขาบอกสิบสอง roll เห็นไหม ร้อยหกสิบ sheet per roll คือ อันหนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะ อันนั้นมันสิบหกก็ราคาเดียวกันมั้งเขาไม่ติดป้ายก็คงจะราคาเดียวก็ประมาณสิบกว่าเหรียญเนี่ยนะนะเดินมาที่นม นม almond milk almond milk ไหนอะนี่ almond milk original almond milk แปดเหรียญเก้าเก้า แปดเหรียญเก้าเก้า organic almond milk หนึ่งแพ็คแปดเหรียญเก้าเก้านี่ได้สาม นี่ได้สามแกลลอน นี่เอาเอาออกไม่ได้ ได้สาม half นี่ประมาณนี้เลยจ้ะ almond milk ปลาปลาปลาของโปรดก็คือปลานี่แหละเอาไปทำปลาเค็มกินอร่อยดี สามีก็ชอบเอาเลือกตัวเล็กๆสิบห้าเหรียญปลาเท้าสิบห้าเหรียญอันนี้สิบเจ็ดก็แล้วแต่ไซส์อะเนาะได้หกตัวได้ห้าตัวอันนั้นก็ได้ห้าตัวเอาสิบห้าเหรียญไปเลยค่ะสดนะสดสะอาดไหมจ๊ะ Costco ไม่ต้องห่วงสดอยู่แล้วนี่ห้าตัวอันนี้แล้วกันเลี้ยงให้เขาเหมือนเดิมเลือกแล้วก็เลี้ยงให้เขาเหมือนเดิมโอเคเอาตัวนี้แหละสิบหกเหรียญกว่าประมาณนี้เลยจ้ะห้าเหรียญเก้าเก้าน่ากินมากนู่นสามสิบเหรียญประมาณสามสิบเหรียญปูกินแต่ปูก็ไม่ไหวอะเนาะอ่ะงดปูไปแล้วกันงวดหน้าค่อยมาซื้อปูปั่นแครอทของแพทนี่แพทเอาไปปั่นกินตอนเช้ากับผักใส่น้ำผักกินปั่นกับผักแล้วก็อ่าน้ำผักอ้าวทำไมมันเป็นน้ำแต่จริงก็เป็นน้ำทุกอันนะนะแพทไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนี่แครอทหัวเล็กๆเนี่ยห้าปอนด์สองกิโลกว่าอืมสองกิโลกว่าห้าปอนด์ก็ประมาณสี่เหรียญเก้าเก้านี่นี่ห้าปอนด์อ้าวหนึ่งอันห้าเหรียญเก้าเก้าอันนี้สี่เหรียญเก้าเก้าซื้อไปสองอันก็ประมาณนี้แหละมีสีอ่ะสีอ่ะน้ำตาลกับสีขาวซื้อไปสองอย่างชอบกินเห็ดห้าเหรียญเก้าเก้าห้าปอนด์อู้ลูกใหญ่มากมะนาวช่วงนี้มะนาวช่วงนี้มะนาวดีน้ำใหญ่ลูกโตถุงนี้ประมาณนี้แหละเนี่ยห้าเหรียญเก้าเก้าห้าปอนด์ห้าปอนด์ก็สองกิโลนะสองกิโลหน่อยๆสองนี่ห้าปอนด์ก็สองจุดสองกิโลเห็นไหมห้าปอนด์สองจุดสองกิโลผลไม้ไปกินหน่อยส้มห้าเหรียญเก้าเก้าห้าเหรียญเก้าเก้าอะไรก็ห้าเหรียญเก้าเก้าเนาะกี่ปอนด์ห้าปอนด์ห้าเหรียญเก้าเก้าห้าปอนด์ส้มอะไรเอาไปหนึ่งถุงแกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างซีเห็นไหมมีรูปบอกให้ด้วยนี่ประมาณนี้แหละไม่รู้หวานหรือเปล่าลองไปกินดูชอบกินส้มแพทก็ได้ของครบแล้วค่ะแต่ลูกลูกฟิกไม่มีลูกฟิกไม่มีแล้วก็แคนเบอรี่สดก็ไม่มีก็ได้แค่นี้แหละแคนเบอรี่เป็นเม็ดๆนะสดอะเอาไปปั่นกินกับน้ำปั่นตอนเช้าไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรมาประมาณนี้ได้แค่นี้ ของเยอะมาก แพทให้ทายไหมว่าราคาเท่าไหร่ ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญ เดี๋ยวไปคิดตังค์แล้วจะให้ดูบิลนะว่ากี่เหรียญ ดูอ่ะ ช็อกโกแลตอ่ะ mango cream อ่ะสิบเหรียญ มีแบบ mango ด้วยอ่ะ ดูดิ แล้วก็เป็นสีขาวเนาะ คงจะอ้วนดีพี่ลึก นี่ ไม่เคยกินเนาะ สองบอ โอ้ล่อไป ร้อยหกสิบแคลอรี่ ความอ้วนน้ำตาล <laughs> ดูแล้วก็กินค่ะ ไม่ใช่ดูแล้วกี่แคลอรี่แล้วไม่ซื้อนะ ซื้อค่ะ อยากชิมดู สิบเหรียญเจ็ดสิบเก้าเซนต์ลองซื้อไปชิมดู เพื่อนคิดเงินกัน เข็นมาอย่างแบบ ดูดิ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังข้างล่าง ไปคิดตังกันสองร้อยกว่าเหรียญแน่งานนี้ ไปต่อแล้วว่าไม่พลาด <laughs> Costco ดูสิสองร้อยสองร้อยหกสิบหกบวก tax บวกภาษีสองร้อยหกสิบหกเหรียญสี่สิบแปดเซนต์ยอด total ในการช้อปปิ้งวันนี้ นี่เสื้อตัวสี่เก้าเหรียญเก้าเก้าเสื้อ เต็มคันรถมาเลย ทั้งข้างหน้าข้างหลังเต็มแน่นเอียดไปแล้วจ้าเพื่อนๆ คลิปช้อปปิ้งนานๆจะมาช้อปปิ้งที <laughs> นะ ไม่ได้มาบ่อย โอเค งั้นแค่นี้แหละ ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไป เพราะแพทไม่ได้มาช้อปปิ้งที่นี่ที่เดียวนะ แพทมาช็อปไปอีกสองที่ ไปซื้อกับข้าว แล้วก็ไปซื้อสลัดให้สามี มันก็จะมีเยอะแยะมากมาย นี่เขาก็ซื้อฮอทดอกกัน เขาขายฮอทดอก ฮอทดอก Costco เขามีเครื่องนี่ ไปแล้วจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ มาอย่างเหนื่อยมาก หกเจ็ดที่ซื้อของสุดยอด หอมเป็ดไหมนี่ซื้อเป็ดมาตัวตัวยี่สิบเหรียญ เนี่ยตัวยี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญก็ประมาณหกร้อยกว่าบ้านเราแหละ นี่เป็ด ของกินอีกเพียบ เนี่ยเต็มหลังรถเลยอัดแน่นมาหลังรถ อยู่ในรถก็มีอีก นู่น เปิดอยู่ในรถกระดาษกระดงกระดาษทิชชู่เพียบ ข้างหลังรถก็เพียบ เจ็ดแปดที่นะแวะมา เอาละขอตัวเอาของขึ้นบ้านก่อนจะไปจัดของแล้วก็จะตำส้มตำแบบแซ่บๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ